วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ ศูนย์การทหารม้า แผนกสัตวรักษ์ ร่วมกับหน่วยพิทักษ์หมาแมวเทศบาลเมืองสระบุรี เป็นโครงการความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและภาคประชาชน เพื่อดำเนินการทำหมันสุนัขและแมวลดจำนวนประชากร และเพื่อเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนผู้รักสุนัขและแมว โดยวันนี้ทางแผนกสัตวรักษ์ศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรี ร่วมกับหน่วยพิทักษ์หมาแมวเทศบาลเมืองสระบุรีดำเนินการทำหมันแมวตัวเมียจำนวน หก ตัว เพื่อเป็นการจัดระเบียบสัตว์ให้กับสุนัขและแมวให้อยู่ร่วมกันกับชุมชนได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณในความร่วมมือของทางภาครัฐและภาคประชาชนที่ให้ความร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจกันทำให้บ้านเมืองของเราน่าอยู่ หน่วยพิทักษ์หมาแมวเทศบาลเมืองสระบุรี ขอขอบคุณครับ